สวัสดีครับ ผมโจ้คลิตครับ จะมาแนะนำการใช้งานการเชื่อมต่อดีกว่า เชื่อมต่อกับหน้าจอรถอีซูซุนะครับผมเป็นระบบ
อืม
Android นะครับผม อันดับแรกเข้ามาที่ตั้งค่าเลยครับผม เข้ามาที่บลูทูธเลย เปิดเลย เปิดบลูทูธเสร็จแล้วเข้ามาที่ฟันเฟืองที่หน้าจอ มาที่บลูทูธนะครับผม มาที่เพิ่มอุปกรณ์ มาที่ค้นหาอุปกรณ์ได้เลย พอเจอของเราแล้วก็กดเชื่อมต่อเลยครับผม พอเชื่อมต่อปุ๊บจะมีให้กดว่าจับคู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็ที่หน้าจอรถด้วย
อืม
ต่อสักครู่ครับมากดต่อไปเลยตกลง เรามาดูที่หน้าจอโทรศัพท์บอกว่าเชื่อมต่ออยู่แล้ว เราก็กดออกเลยครับ กดออกเสร็จแล้วเรามาเข้าที่ตั้งค่าอีกเหมือนเดิม เข้ามาที่คำว่าเชื่อมต่อแบบไร้สาย
อืม
หน้าจอหลักกดมาที่ตัวนี้นะครับผม แล้วกดมาที่อะไรไม่เลือกแคสเลย
ไม่แพ้เลยไหมอ๋อ
ตัวนี้มา ต่อไปมาที่โทรศัพท์
อืม
การแคสหน้าจอ ค้นหาว่า Car Audio นะครับผม
อืม
แล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปที่ YouTube กันเลย อ้าวโอเค เพลงแดนมาเลยครับทีนี้ อ้าวเดี๋ยวถ้าเอียงก็เรากดเต็มหน้าจอไปเลย นี่ครับผมหน้าจอขึ้นโชว์แบบนี้เลย ขอฟังเสียงหน่อยครับทีนี้ สะดุดนิดหนึ่งนะครับ ขออภัยด้วย โอเคครับผม แค่นี้ครับง่ายๆ จบขั้นตอนการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ